สวัสดีครับพบกับผมวินเพชรยนต์รถครอบครัวที่คุณมั่นใจใครกำลังมองหารถ เอส ยู วี ราคาประหยัดนี่เลยครับออปชั่นจัดเต็มตัวท็อปท็อปนะครับปีลึกนิดหน่อยแต่ราคาเร้าใจแน่นอนขอแนะนำเลยครับคันนี้ Honda CRV นะครับ สองจุดสี่ อี แอล ได้เป็นรุ่นท็อปเลยนะครับมี Navi ด้วยนะฮะคันนี้ได้ปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ นะครับเลขไมล์แสนสามเท่านั้นเองเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งนะครับไม่เกินสี่สิบโลครับนี่คือรถบ้านนะครับเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆคันนี้เพิ่งเข้าใหม่นะยังไม่ได้ทำสปานะครับรีวิวด้วยความจริงใจเอาเพียวๆแบบนี้เลยครับป้ายแดงออกห้างคันนี้ล้านห้าแน่นอนนะครับเป็นตัวท็อปขับสี่แต่วันนี้ค่าตัวคุ้มๆไปเลยนะครับเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองโอ้โหราคา สามแสน กว่าวินาทีนี้ได้ขับ เอส ยู วี ตัวท็อปนะครับนี่คือ เอส ยู วี ที่ดีที่สุดสมรรถนะดีที่สุดแล้วเป็นขับสี่ด้วยก่อนจะไปชมตัวรถฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดรถ เอส ยู วี เข้าใหม่คันถัดไปนะครับรถครอบครัวสวยๆมีอีกเพียบเลยนะครับเส้นสายรายละเอียดเป็นอย่างไรไปกันเลยครับชมนี้นะฮะแน่นอนเราได้เป็น CRV Generation ที่สี่นะครับนี่ฮะหน้าตาคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับสวยลงตัวมากๆนะครับไฟหน้ารุ่นท็อปนะครับคันนี้ สองจุดสี่ อี แอล ได้เป็นไฟหน้าแบบ Projector Lens ชุดไฟ Daylight มีให้นะครับไฟหรี่ไฟเลี้ยวครบชุดในตัวด้านล่างสปอตไลท์ไฟตัดหมอกมีให้แน่นอนกระจังหน้านะครับนี่ฮะในยุคนั้นนะถือว่าดีไซน์ใหม่โฉบเฉี่ยวมากนะครับได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมสามชั้นแบบนี้นะฮะตัดสลับโลโก้โตโยต้าชัดเจนสวยๆเลยผิวพรรณสามเหลี่ยมคมตัวรถนะครับนี่ฮะไล่เรียงกันมาที่ฝากระโปรงซ้ายขวาสวยตรงคมเดิมครับรถทุกคันของเรานะครับคัดพิเศษเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนครับตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนนะครับเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ไม่มีชำรุดสูญหายเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับจะซื้อรถทั้งทีต้องซื้อรถกับบริษัทที่ไว้ใจได้นะครับบริษัทเพชรยนต์เปิดทำการมาแล้วปีนี้เข้าเป็นปีที่ยี่สิบห้าครับบนพื้นฐานของความเป็นมืออาชีพนะนะครับเราคัดรถด้วยใจคัดรถสวยด้วยใจอย่างมืออาชีพเลยและที่สำคัญในสไตล์ของวินเพชรยนต์นะครับรถเข้าใหม่สวยๆนะนะครับผมพาดูนะครับสภาพแรกรับแบบนี้เลยคันนี้เป็นเข้าใหม่ยังไม่ได้ทำสปานะครับเตรียมทำสปาสวยคุ้มค่าแน่นอนนะฮะด้านข้างนะครับตรงนี้สันเหลี่ยมคมตัวรถนะครับสวยตรงคมเดิมแบบนี้เลยฮะนะครับเนี่ยฮะไล่เรียงมองตรงๆยาวๆผมเล็งให้ดูแบบนี้นะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับหลายท่านไม่ได้มาดูรถด้วยตัวเองก็มั่นใจได้นะนะฮะผมพาชี้ชัดให้ดูนะครับจุดปะทะของตัวรถนะครับคนดูรถไม่เป็นไม่ใช่ปัญหาว่ากันอย่างนี้ด้านข้างนะครับคันนี้รุ่นท็อปคันนี้เราจะได้เป็นล้อแม็กนะครับล้อแม็กอลลอยคันนี้ขอบสิบแปด นะฮะเดิมโรงงานเลยยางนะครับได้ปียี่สิบสี่นะครับเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยแล้ว เนี่ยครับปีกนกโช้คอัพด้านในนะครับ สวยๆ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ ซุ้มล้อนี่ฮะ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมรอทำสปาเท่านั้นเลยนะครับทำความสะอาดนะครับ สวยกริบแน่นอน กระจกเดิมแท้ Honda รอบคันติดฟิล์มนะครับหกสิบ รอบคันมาให้กันสาดสี่ชิ้นมีให้นะครับ รุ่นท็อปออปชั่นดีมากนะครับ กระจกข้างพับปรับไฟฟ้าไฟเลี้ยว แอล อี ดี มีให้ บันไดข้างดีไซน์สวยเลยครับนี่ฮะ นะฮะได้เป็นวัสดุสีเงินนะครับตัดสลับกับสีดำสวยๆเลย แบบนี้กุญแจเราได้เป็นแบบ Smart Entry นะครับมือเปิดได้เป็นแบบโครเมียมนะ เปิดออกมานี่ฮะด้านข้าง โอ้โหเนี่ยฮะบุคลิกภายในนะครับ สีดำรุ่นท็อปทั้งทีแน่นอนครับเบาะได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแน่นอน ปรับได้หกทิศทาง ด้านข้างตรงนี้ฮะ นะครับเป็นวัสดุพลาสติกนะครับตัดสลับกับหนังบูดนุ่มตรงบริเวณพนักแขน สวยๆแบบนี้ ที่วางแก้วน้ำนะครับ ชุดลำโพงต่างๆ ด้านบนมีลำโพง tweeter ให้ด้วย ซอกหน้านี่ฮะซอกหน้าสวยๆ นะครับน็อตไม่ขยับไม่ขันไม่ไขเลยคันนี้เป็นรถบ้านนะครับ ตรวจเช็คมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าหลายท่านนะฮะไม่ได้มาดูรถด้วยตัวเองนะครับ ดูคลิปนี้นะ ผมรีวิวให้ดูโดยละ นะฮะโดยโดยละเอียดนะครับนี่ฮะตรงบริเวณเสาบีนะครับน็อตไม่ขยับเลย serial number ต่างๆนะฮะสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆ หูกลอนสวยเดิม ด้านล่างนะครับ ข้อสำคัญที่สุดเลยคือแผ่นเพลทเห็นไหมฮะ rivet หมุดย้ำนะครับนี่ฮะไม่มีแกะเลย หมายความว่าตัวรถด้านข้างไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมาแน่นอนนะครับ มั่นใจได้ เบาะนะฮะได้เป็นเบาะหนัง คันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะฮะสวยๆสีดำ นะครับ ไม่ยุบไม่ขาดอยู่ในสภาพสมบูรณ์นี่ฮะภายในสวยกริบเลยเป็นบุคลิกสีดำนะครับ เจ้าของเดิมค่อนข้างดูแลดี คันนี้นะใครอยากได้นะครับนะฮะศูนย์หกสี่หกเก้าหกหกสามสามห้านะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลย ลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทยนะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับนี่ฮะสะดวกสบายมั่นใจได้นะครับ ซื้อรถกับวินเพชรยนต์นะครับ คุณจะได้แต่รถสวยเกรด A ไว้ใช้ คันนี้นะครับผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดพัน เท่านั้นเอง นะฮะผ่อนผ่อนเดือนละ คันนี้นะครับผ่อนเดือนละประมาณ แปดพัน เท่านั้นเองนะครับฟรีดาวน์นี่ฮะใครอยากได้ CRV สวยๆ คุ้มๆ ไว้ใช้นะครับ คันนี้รับประกันความคุ้มค่าเลยตอบโจทย์แน่นอน นะในราคา สามแสน กว่า ผมบอกเลยนะว่าถ้าไปซื้อป้ายแดงตอนนี้ไม่ได้ครับ ซื้อคันไหนไม่ได้เลย แต่วันนี้ สามแสน กว่าเราได้ เอส ยู วี นะครับระดับตำนาน flagship ตัวท็อปนะครับขับ สี่ ด้วย โอ้โหนี่ฮะคุ้มค่ามากๆ Gen สี่ คันนี้นะครับลูกค้าถามหากันมาเยอะ นะฮะปกติขายกันอยู่ สี่แสน กว่านะ แต่วันนี้ราคาคุ้มมากนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ แปดพัน นะฮะรายได้ หมื่นหกพัน ขึ้นไปนะครับ ทักเข้ามาโทรเข้ามาเบอร์โทรด้านล่างนะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะฮะความปลอดภัยนะครับ คันนี้ได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับ ระบบ เอ บี เอส ต่างๆนะครับแอร์แบ็กให้มารอบคัน นะฮะด้านหลังตรงนี้เบาะก็ปรับพับได้นะครับ รุ่นนี้ได้เป็น ห้า ที่นั่งนะ เป็น อี แอล ก็จริงแต่ได้เป็น ห้า ที่นั่ง ข้อดีนะครับคือเวลาปรับพับเบาะแล้วเนี่ยพับเรียบนะครับ แล้วก็ขนข้าวขนของได้เยอะมากว่ากันอย่างนี้ ด้านหลังนะครับตัวนี้เราได้เป็น shark fin ให้นะครับ ติดตั้งจากโรงงานมาให้เลยนะครับสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรก แอล อี ดี ดวงที่ สาม มีให้นะฮะที่ปัดน้ำฝนต่างๆ กระจกไล่ฝ้ามีให้นะครับนี่ฮะเป็นรุ่นขับ สี่ ด้วยนะครับท่องเที่ยวกับครอบครัวเนี่ยครับหารถราคาประหยัดสักคัน คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเปิดออกมากลอนเป็นแบบไฟฟ้านะครับ แต่เปิดเป็น manual นะนี่ครับเปิดออกมาด้านหลัง เก็บของได้เยอะมาก โดยส่วนตัวผมชอบรถลักษณะนี้นะ คือเวลาเราจะเก็บข้าวเก็บของนะครับ ถ้าไปกันสองคนนะครับ สามีภรรยานะง่ายเลยนะครับ ด้านหลังเราก็พับได้นะพับด้านหลังไปเราจะเพิ่มพื้นที่ใช้สอยนะครับได้เลยนี่ฮะพับไปนะฮะจะพับแบบ manual ตรงเบาะก็ได้ หรือจะโยกตรงนี้ก็ได้นี่ฮะปึ๊บเนี่ยฮะเบาะก็จะพับไปแบบนี้ นี่คือข้อดีนะครับของ CRV โอ้โหนะฮะส่วนตัวชอบมากแบบนี้นะครับ ใครหาอยู่ด่วนเลยนะฮะโทรด่วนเลยนะครับ ไฟท้ายสแตนเล่นะครับแท้เดิมโรงงานนะครับ ไฟท้ายสแตนเล่แท้เดิมโรงงานนี่ฮะซอกหน้าซอกในนะครับสปอตเมทอาร์คเรียงตัวสวยๆนี่ครับตรงบริเวณแขนนะครับ ตรงฝาท้ายน็อตไม่ขยับเลย สวยเดิม โอ้โหคันนี้นะใครหาอยู่นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สดก็ได้ไฟแนนซ์ก็ได้นะครับไฟแนนซ์ก็ผ่อนเดือนละประมาณ แปดพัน นะฮะเงินสดก็ว่ากันได้เลยนะครับนี่ฮะนะครับไฟท้ายสแตนเล่สวยเดิมนะครับผมชี้ชัดให้ดูแบบนี้นะครับ จุดปะทะตัวรถนะครับยางอะไหล่นี่ฮะอยู่ครบๆเลย โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับซีลนะครับซิลิโคนสีไข่ไก่ เดิมโรงงานเนี่ยฮะป้ายเดิมจากโรงงานต้องเป็นสีนี้นะครับนี่ฮะชัดเจนแบบนี้ รถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมาแน่นอนไม่เคยติดแก๊สนะครับรถใช้เบนซินล้วนเนี่ยฮะนะครับคันนี้สวยครบจบคุ้ม CRV คันนี้โอ้โหน่าใช้จริงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยนะฮะเปิดออกมาด้านข้าง ตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณคนขับนะฮะกระจกเดิมแท้ Honda ชัดเจนนะครับ ตรงนี้เป็นกระจกไฟฟ้า สี่ บาน ปรับออโต้ที่คนขับ หนึ่ง บาน เซ็นทรัลล็อกล็อกกระจกปรับพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับ ได้เป็นพลาสติกตัดสลับกับนี่ฮะหนังบุนุ่มนะครับ ที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงต่างๆ มีให้ลำโพง tweeter มีให้ซอกหน้าสวยๆนะครับ ปุ่ม Econ Mode นะครับ ข้อดีของ CRV นะครับเขาก็จะมีช่วยตัวช่วยการขับขี่นะครับ แบบประหยัดให้นะครับ traction control ความปลอดภัยมีให้ ตรงนี้เป็นวัสดุนะครับ เป็นลายลายไม้นะฮะสวยมากเลยตัว อี แอล นะครับนี่ฮะเป็นลายไม้สวยมากนะครับพวงมาลัยก็เป็นแบบ multi function นะครับ ปรับได้สี่ทิศทางมี cruise control ให้ด้วยนะครับ airbag มีให้รอบคัน โอ้โหนะหน้าจอก็จะเป็นแบบนี้ฮะหน้าจอมาตรฐานนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นแบบดิจิตอลผู้โดยสารนะครับ ปรับได้หกทิศทาง แต่ว่าคนขับนะครับ ปรับได้แปดทิศทางนี่ครับเป็นแบบไฟฟ้านะครับ คุ้มค่ามากๆ คุ้มจริงๆครับ ได้ตัวท็อปสุดเลยนะครับ ท็อปสูงสุดขับสี่เลย แต่ว่านะฮะราคา สามแสน กว่าเท่านั้นเองนะครับ หูกรสวยเดิมแบบนี้เนี่ยฮะตรงสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์น็อตไม่ขยับไม่ขันไม่ไขเลยไหมสวยเดิมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูภายในนะฮะคันนี้เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทนะครับ คันนี้นะครับได้เป็นแบบ push start ด้วย นะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเนี่ยสตาร์ททีเดียวติดไมล์แสนสามเท่านั้นเองแสนสามเก้าก็เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งก็ประมาณไม่เกินสี่สิบโลครับ นี่ฮะรถบ้านนะครับเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆเลยฟังก์ชันต่างๆนะครับ Paddle Shift มีให้ด้วยนี่ฮะตรงพวงมาลัยนะครับซ้ายขวาโอ้โห ออปชันดีมากปุ่มรับสายวางสายมีให้ นะครับตรงนี้ไล่เรียงกันมานะครับคอนโซลก็สะอาดสะอาด นะฮะได้เป็นสองหน้าจอนะครับหน้าจอก็จะเป็นแบบนี่ฮะมีกล้องถอยให้เรียบร้อยเลยนะครับติดตั้งจากตรงงานตัวรถให้เลย นะฮะ สวยๆช่องเก็บของนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่ใช้ได้แอร์ได้เป็นแอร์แบบดิจิตอล นะครับแยกสองโซนด้วยนะครับดิจิตอลแยกสองโซนโอ้โหสุดยอดคันนี้ นะฮะเกียร์นะครับเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับรุ่นนี้ได้ห้า speed นะครับเกียร์ออโต้ห้า speed ด้านล่างมีเป็น power outlet ให้หนึ่งจุดนะครับตรงนี้ก็ นี่ฮะเป็นที่วางแก้วน้ำเก๋ๆนะครับมีฝาปิดให้โอ้โหเรียบร้อยมาก หรูหราลงตัว นะครับตรงนี้ก็วางมือถือต่างๆได้สะดวกนะครับพนักแขนก็เป็นหนังบุนุ่มฮะ นะครับเปิดออกมาก็นี่ฮะด้านในก็จะมีเป็น power outlet ให้ ยู เอส บี charger ให้อีกโอ้โห คุ้มค่ามีตัวหลบสายให้ด้วยนะฮะตรงนี้ เขาเรียกว่าใส่ใจรายละเอียด นะครับใส่ใจรายละเอียดดีมากด้านบนนะครับกระจกปรับลดแสงแบบแมนนวล นะตรงนี้ก็ นะครับมีกระจกส่องหน้าให้ตรงบริเวณม่านบังแดดนะครับไฟส่องสว่างต่างๆนะครับที่วางแว่นตานะฮะเฮดรูมก็สะอาดสะอาดแบบนี้ครับนี่ฮะใครหานะครับรถ เอส ยู วี สมรรถนะดีๆนะครับเครื่องใช้ได้เลยนะครับพละกำลังเหลือเฟือและที่สำคัญนะครับมีโหมดประหยัดน้ำมันด้วยขนข้าวขนของก็ได้เดินทางกับครอบครัวก็ได้คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ นี่ฮะคุ้มค่ามากๆนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไม่ซื้อไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับนะครับที่สุดของความคุ้มค่าเลยเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อเลยครับ สำหรับเครื่องยนต์แน่นอนครับเราได้เป็นขุมกำลังเบนซินนะครับ iVTEC สองจุดสี่ ลิตรครับคันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบม้าครับเหลือเฟือเลยพละกำลังนะครับหายห่วงเดินทางใกล้เดินทางไกลท่องเที่ยวนะครับได้ทั่วไทยขึ้นเขาโอ้โหสบายเลยใช้ชีวิตประจำวันก็มีโหมดประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะคุ้มค่ามากๆเลยนี่ฮะห้องเครื่องนะครับสวยๆแห้งๆเดิมๆไม่น่าเชื่อนะครับ รถสิบปีแต่ว่าเจ้าของเดิมดูแลดีหมายความว่าอะไรฮะนี่ฮะนะครับชุดแม่ปั๊ม เอ บี เอส ต่างๆนะครับแห้งๆสวยๆโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแน่นอนด้านในนะครับตัวปั๊มต่างๆอันนี้เดิมโรงงานนะครับนี่ฮะจะเป็นโป๊สีแบบนี้นะครับเดิมโรงงานมาให้ นะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนมั่นใจได้นะครับตรงบริเวณหัวโช้คสปอร์ตเมทอาร์คชัดเจนสวยๆเนี่ยผมให้ดูแบบนี้นะนะครับด้วยความจริงใจหลายท่านไม่ได้ดูรถด้วยตัวเองนะครับผมชี้ชัดจุดปะทะตัวรถให้ดูนะครับสวยเดิมแน่นอนไฟหน้าสแตนเล่นะครับแท้เดิมโรงงานเลยนี่ฮะชัดเจน นะครับไฟหน้าเดิม นะไม่ขยับฝากระโปรงสวยเดิมแน่นอน นะครับไล่เรียงกันมานี่ฮะตรงบริเวณนะครับใต้ฝากระโปรงสวยเดิม นะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับสวยๆ นะฮะด้านในสีเทา ฝาเดิมโรงงานแน่นอนครับคันนี้ นะฮะโอ้โห นะครับใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนราคาพิเศษด้วยราคาดีด้วยนะครับไฟหน้าสแตนเล่แท้เดิมโรงงานนะครับคานหม้อน้ำนะครับคานหน้าตรงนี้ นี่ฮะสปอตเป็นอาร์คเรียงตัวสวยๆเลย นะครับแบบนี้ นะสวยเดิมโรงงานครับใครอยากได้นะครับ CRV คุ้มๆคันนี้ราคาพิเศษไว้ใช้นะครับทักมาด่วนเลยฮะ สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหารถครอบครัว เอส ยู วี คุ้มๆไว้ใช้สักคันราคาประหยัดนะครับแนะนำคันนี้เลยครับ Honda CRV Generation ที่สี่นะครับได้เป็นรุ่น สองจุดสี่ อี แอล เลยนะครับ Navigation รุ่นท็อปออปชั่นเต็มแน่นอนครับคันนี้นะฮะเลขไมล์เพียงแสนสามเท่านั้นเอง นะครับวิ่งวันหนึ่งไม่เกินสี่สิบโลนะครับป้ายแดงออกห้างคันนี้ล้านห้าแน่นอนแต่วันนี้ค่าตัวคุ้มๆไปเลยนะครับเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับใครอยากฟรีดาวน์ทักเข้ามาเลยนะครับผ่อน แปดพัน เท่านั้นเองนะฮะรายได้ หมื่นหกพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะครับไม่ต้องค้ำเบอร์โทรด้านล่างนะครับศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้านะครับเบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทยเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยนะสะดวกสบายมั่นใจได้ต้องซื้อรถกับวินเพชรยนต์นะครับคุณจะได้แต่รถเกรด A แบบนี้ไว้ใช้แน่นอน วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามและรับชมนะครับสำหรับ เอส ยู วี หรือรถครอบครัวสวยๆเข้าใหม่คันถัดไปคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนฝากติดตามกันด้วยครับวันนี้วินเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ